รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาและอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรีนำผลงานเทคโนโลยีโฟมดูดน้ำมันคว้าเหรียญทองระดับอุดมศึกษากลุ่มเรื่องพลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพจากการประกวด I-New Gen Award 2024
นายภพธร คล้ายเข็ม นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ อาจารย์ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ดร.วารุณี อริยวิริยะนันท์ นายพฤตินันท์ พันธมนัสโสภา และศาสตราจารย์ดร.สนองเอกสิทธิ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นำผลงานเทคโนโลยีโฟมดูดน้ำมันคว้ารางวัลเหรียญทอง Gold Awards ระดับอุดมศึกษากลุ่มเรื่องพลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพจากโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับชาติ Thailand New Gen Innovators Award 2024 หรือ I-New Gen Awards 2024 จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ในงานวันนักประดิษฐ์ 2567 ระหว่างวันที่ 2-6 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสำหรับการประกวดโครงการ I-New Gen Award 2024 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนที่มีความสามารถพิเศษด้านการประดิษฐ์คิดค้นวิจัยและนวัตกรรมได้ใช้ศักยภาพในการสร้างสรรค์และพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ให้เกิดการพัฒนาต่อยอดไปสู่การใช้ประโยชน์ในมิติต่างๆพัฒนากลไกเชื่อมโยงเยาวชนผู้มีความสามารถพิเศษด้านการประดิษฐ์คิดค้นให้เข้าสู่เส้นทางอาชีพด้านวิจัยและนวัตกรรมในภาคการผลิตบริการสังคมและชุมชนและเพื่อให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้มีเวทีนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเผยแพร่สู่สาธารณชนเพื่อนำไปสู่การแข่งขันในเวทีระดับชาติและนานาชาติ อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ